ถ้าไม่ใส่ก็ได้
อิสระมากเลยเธอจะไปไหนเธอก็
ครับเพราะฉะนั้น ครับเพราะฉะนั้นถ้าดูเนี่ยเราประยุกต์ใช้ได้ว่าอันนี้คือแผนที่โลก
ชิ ไปตามหาใบนั้นซะเฮ้ยพี่เก็บไว้นะเนี่ย ใบ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น
อันนี้ใบรับวุฒินะเนี่ย
ทางด้านบนทางด้านล่าง
ญี่ปุ่น
พี่
อาจารย์ก็ตามใจลูกศิษย์
ตะวันออกตะวันตก
ไปตามหาใบนั้น
เอาใส่หมด
ไม่แล้วทำไมเป็นออสเตรเลียคะอาจารย์ทำไมเป็นออสเตรเลีย
ก็ได้หมด นะครับ ก็ทางภาคใต้
อ๋ออ๋อ
ใต้ลงไปเรื่อยๆสิงคโปร์ก็ได้อ่ะ
ออสเตรเลียอยู่ภาค
มาเลเซีย
บอกแล้ว
อินโดนีเซีย
อออสเตรเลียนี่คือภาค
ให้ไปทำสมาธิ
ตัวเป็นหมอ
ใต้นะคะ
ให้ไปขอ
เนี่ย
ครับ
อันนี้อินเดีย
ออสเตรเลียนี่คือภาคใต้
ก็ของแผนที่
บอกแล้วว่าจะปิดอยู่แล้ว
อันนี้เวียดนาม
ฟิลิปปินส์ก็ได้อ่ะ
ลาวพม่า
ลูกถ้ามันเดี๋ยวเวลาเข้าไปกันมันไม่ได้ไปช่างแม่งเถอะ
นะครับ
เดี๋ยวมันไม่ได้โวย
ไปทำงานที่จีน
ลูกใบ
อยากให้เป็นหมอแทน
ได้ ญี่ปุ่นได้ ใช่ไหมจีนญี่ปุ่นเนี่ยได้
เดี๋ยวค่อย ถ่ายงานรับวุฒิมาขาย
ภาคเหนือพม่า
ครับ มันก็อยู่ฝั่งด้านบนฝั่งตะวัน
ไปนี่ก่อนได้
ดูดาว
ออก
ได้ลูกไว้
ไทยโลก
ประมาณ
ทีหลังเนาะ
เซี่ยงไฮ้ อะไรพวกนี้ได้
อ๋
ก็
ครับ
อ
ประเทศไทยก็ใจ
รู้จักประเทศไทยประเทศเดียว
อาจารย์คะ
ครับ
อาจารย์ดูตามทักษะด้วยป่ะ
แล้วถ้าเป็นพวกอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
อะไรครับ
อาจารย์ดูตามทักษะด้วยป่ะที่
อาจารย์
ผมไม่ดูตามทักษะผมดูฮะผม
ตามประเทศ ข้างล่างก็ใต้บน
ดูตาม
ดูทิศ
เหนือ
ดูทิศ
ธรรมดาของมันนี่แหละครับผม
อืม
ครับเพราะฉะนั้นลงใต้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
ถ้าอาจารย์ มีทักษะ
ก็แปลว่างานไม่เดิน
ไม่ดี
อาจารย์อาจจะรู้
นะ
งาน
อาจจะไปแล้วต้องหยุด
เพราะฉะนั้นเขามารอตั้งนานแล้วมันก็ไม่ไปไหนเพราะว่างานไม่เดินดวงมันขึ้นมาว่าลงไปใต้ไม่เกิดประโยชน์อะไรงานไม่เดิน
ด่า
งานนิ่ง
อย่าไปเลย
งานไม่ขยับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ประมาณภาคกลางเนี่ยยังมีอัศวินดาบที่ทำให้มันขยับได้ บ้างใช่ไหมครับวิ่งเต้นได้บ้างก็มาเริ่มต้นที่ภาคกลางดีกว่า นะครับ แต่ดวงเขายังไงปีนี้ก็ขึ้นสภาพ2เหรียญแล้วคนอื่นมองว่าเป็น2เหรียญก็แปลว่าเป็นเด็กมีความรับผิดชอบไหม
ไม่
ไม่เพราะฉะนั้นงานที่ให้เขาจะให้งานใหญ่ไหม
ไม่
เงินจะให้เยอะไหม
ไม่
ไม่ต่อให้จบเมืองนอกเขาก็ให้แค่นี้
ใช่ไม่มีประสบการณ์
จะเป็นผู้ดู
ส่วนความคาดหวังคือฉันต้องการแบบนี้แต่ฉันไปเจอที่ไหนก็ตามที่ทำงานที่ไหนก็ตามมันวุ่นวายปั่นป่วนหมดมันอยู่
อืม
มีแต่คนเข้ามาวุ่นวาย
แล้วฉันก็อยู่ไม่ทนฉันอยู่ไม่ได้ ใช่ไหมยิ่งฉันรวมฉันเป็นเด็กถ้วยแล้วฉันเป็นเด็กเนี่ยเป็น2เหรียญแล้วฉันก็ยิ่งอยู่ไม่ได้ใหญ่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของจุดอ่อนของดวงปีนี้ก็คือ การอยู่ไม่นิ่ง
อืม
ไม่ใช่การหยุดชะงักอะไรก็หยุดชะงักอะไรก็
การหยุดชะงัก
ไม่ดีที่ใต้
คืองานมันไม่สามารถที่จะเป็นงานยาว เป็นงานจ๊อบจ๊อบ
เล็กๆทำไปก่อน
อืม
ไม่ใช่ของทางนี้
งานจ๊อบจ๊อบที่ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ด้วย
นี่ของพี่คนนี้ปากกา
เห็นไหมครับงานจ๊อบจ๊อบที่ไม่ค่อย happy เท่าไหร่
เสร็จไหมล่ะเอาให้เสร็จนะเอาให้เสร็จนะ
เพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้ ถ้ามองไปแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วนะลูกเสร็จแล้วลูก
อันนี้ค่ะ
พฤศจิกาธันวาเป็นช่วง6เหรียญ ได้เงินแต่มาจากการขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ใช่ไหมครับที่บอกอย่างนั้นทำไมไม่บอกว่าเอ้ยเราเป็นคนนี้
เออ
ถ้าเราเป็นคนนี้เนี่ย เราเพิ่งออกจากเราเพิ่งกลับมาเพิ่งหางานเรากลายเป็นคนนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลายเป็นคนนี้
เออ
ที่ต้องไปของานจากเขา
ต้องไปขอ
ใช่
ไปพึ่งเขา
อ๋อ
ถูกไหม แต่พึ่งแล้วเนี่ยได้ง่ายไหมเป็นแฮงแมนได้เป็น8 เหรียญไอ้เป็นพวกเนี่ย7เหรียญกับแฮงแมน
ยาก ยาก
ยากต้องรอคอยเห็นไหมต้องรอคอย ต้องอยู่ในกรอบของเขาเขาให้ทำยังไงเราก็ต้องตามใจเขา
ตามกฎของเขา
ใช่ไหมครับเพราะนั้นก็เลยบอกว่าไปทำให้เขาก่อนทำฟรีก็ทำให้ก่อน
อืมลองงาน
ส่วนช่วงจังหวะถ้าบอกว่าช่วงนี้ดี ช่วงเดือนกุมภาดี
มีนาก็หยุดอีก
มีนาก็หยุดอีกละ ก็แปลว่างานก็
ทำทำหยุดหยุด
ทำทำหยุดหยุด
หยุดอีกละได้งานเดี๋ยวก็เลิก
หยุดหยุด
อืม
แต่ถ้าจะดีก็เนี่ยอันนี้ขึ้นมาหน่อยมันก็ยาวหน่อยใช่ไหมยาวหน่อย
พฤษภามิถุนา
เพราะฉะนั้นปีนี้จริงๆแล้วเป็นปีที่ยังไม่นิ่งยังไม่เข้าที่
อืม
ก็ต้องอดทนไปก่อน
ต้องอดทน
ต้องอดทนไปก่อน ถ้าเทียบกับเรื่องแม่แล้วเนี่ยแม่เป็นแฮงแมน
อาจารย์คะอย่างนี้คือเราเหมือนพื้นอันนี้คือ
นะครับ
พื้นดวงหรือว่าอันนี้คือเฉพาะปีนี้
อันนี้เป็นพื้นจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการอ่านเฉพาะปีด้วยบวกกับพื้นดวงด้วย
เป็นพื้นดวงก็ได้
นะครับเพราะอ่านรวมกันเนี่ยถ้าคุณอ่านคล่องแล้วเนี่ยคุณก็จะรวมกันได้
อ๋อ รวมได้เลย
รวมกันก็คือโดยพื้นดวงเนี่ย
เปิดชุดเดียว
นะครับโดยพื้นดวงก็กลายเป็นว่านะครับ ทิ้งที่บ้านไม่ได้ แฮงแมนแต่อยู่ที่บ้านก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
ต้องไป
ชอบอิสระ
แปลว่าอะไรแปลว่า
ต้องทาน
อยู่ไม่มีความสุข
ฉันต้องอยู่ที่อื่นแต่ถ้ามีปัญหาฉันก็ต้องจัดการมันที่บ้านหรือฉันพ้นเงื้อมือพ่อแม่ไม่ได้
อืม กลับบ้าน อืม
ใช่ไหมแล้วก็อีกอันนึงคือฉันเกี่ยวพันกับเรื่องของต่างประเทศหรืออยู่ห่างไกล นะครับแต่ส่งผลดี หรือแม้กระทั่งว่าความรักที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ
อืม ใช่ จะดีกว่า
แต่เก็บเงินก็ไม่อยู่แต่สภาพนี้ก็เหมือนกับว่ามีคนอื่นจัดสรรไว้ให้คนอื่นทำไว้ให้อยู่ตลอด
อืม
เพียงแต่ว่าตัวเองจะเอาไหมแต่งานนี้คือแม่เป็นคนฝากฝังงานให้
อืม อืม
ครอบครัว
นะครับครอบครัวใช่ครับ
แต่ถ้าอย่างนี้คือทำงานที่พ่อแม่ให้ น่าจะดีที่สุด
ก็ได้
ใช่
ก็ได้นะครับแฮงแมนก็บอกแบบนี้
เด็กคนนี้มีตังค์อะไปอยู่อังกฤษ
ใช่
มันก็อาจจะแปลว่าเอาธุรกิจของทางบ้านมาทำโดยที่แยกออกมาเป็นของตัวเอง
เรียนอังกฤษมั้ง
ใช่
นะครับมันก็กลายเป็น 2ใบ
เพราะมันน่าจะดีที่สุด
นะครับเพียงแต่ว่า จะรับหรือเปล่าจะทำหรือเปล่าเพราะใบนี้เป็นใบที่ค่อนข้างจะตัดสินใจจะทำอะไรยากนะครับมันจะมีตรงนี้เข้ามา
จะทำได้เปล่า อืม มองมองก่อน
ครับ และ ไพ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับพวกไพ่ดาบเนี่ย มันเป็นไพ่ดาบที่ไม่ค่อยดี
เขาขี้เกียจด้วยป่ะคะอาจารย์อุปสรรค
ผมว่ามันไม่ใช่ขี้เกียจหรอกครับมันถูกมองแบบนี้ มันถูกมองว่าเป็นสองเหรียญก็แปลว่า
มองเป็นเด็ก
เป็นเด็กใช้เงิน
ไม่มั่นคงไม่รับผิดชอบ ทำงานไม่ดี จึงทำแล้วก็โดยการยืนที่มันติดมันก็แปลว่ามันต้องเปลี่ยนงานหรือว่า ได้บริษัทที่มันไม่ค่อยมั่นคงไปเรื่อยๆมันก็เลย
มั่นคง
ยังใหม่มั้ง
ทำให้ มักจะต้องหยุดชะงัก
อืม
ทำไปแล้วหยุดทำไปแล้วออกอยู่เรื่อยๆมากกว่า
อืม
เพราะบทสรุปของดวงก็ยังกลายเป็นคิงถือถ้วย ไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันค่อนข้างจะไม่สงบเท่า
ปั่นป่วน
วุ่นวายไม่สงบ
ไหร่วุ่นวาย นะครับดวงเป็นอย่างนั้น เมื่อเราดู ดวงเนี่ยเป็นเรื่องพื้นดวงเราก็ดูว่าอายุเนี่ย24ไม่ดี
อืม 25 เริ่ม
25 26
เมื่อกี้เขาอายุเท่าไหร่
เริ่มดีเพราะฉะนั้นอายุช่วงนี้
เขา 25
เขา 25ก็แปลว่าเรื่องเงินก็จะเข้ามาอยู่เพียงแต่ว่าต้องนอบน้อมต้องขอเขาต้องพึ่งพาเขาหน่อย
อืม
นะครับ นะครับ26อันนี้27 28 29นะครับ30ถึง33เพราะฉะนั้น30ถึง33จะเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดี
พัก
นะครับ ทำงานอะไรก็
หนึ่งสองสาม
ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวแย่เลยต้องเตือนเลย
ใช่
นะครับมีปัญหาการเงิน มีปัญหาการถูกโกง
โอ้โหต้อง 30กว่าไปแล้ว
นะครับ ครับ
39 40
ครับ
อาจจะรวยได้เพราะคู่หรือเปล่าคะอาจารย์
38 38 39
ก็
ไม่
อาจจะเป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันครับ
กูก็เป็นพ่อม่ายกู
ต่างชาติ
เพราะคู่เขาจะเป็นคน
ว่า
เออ
ขยันขันแข็งเป็นคนเอา
อ๋อ
อืม
จริงเอาจังเป็นคน
ใจดี
ช่วยเหลือเขาได้ใช่ไหมหาเงินให้เขาได้นะแต่เขาเองเก็บเงินไม่อยู่
เพราะว่าเขาชอบสังสรรค์ด้วยป่ะคะ
ชอบสังสรรค์ชอบ
<laughs>
ไม่ชอบอยู่คน
ชอบสังคม
เออชอบสังคม
เดียวชอบคน ดูแลอกใจนะครับเป็นแบบนั้น นะครับ ก็วิเคราะห์แบบนี้นะครับหรือมีปัญหาเรื่องมดลูก
ออกข้างล่าง
มีปัญหาเรื่องขาหัวเข่านะครับจากตรงนี้นะ ขึ้นมาด้วย
อย่างนี้ก็มีลูกยากใช่ไหมคะอาจารย์
ก็อาจจะแปลว่ามีลูกด้วยการผ่าตัด
อาจจะ อ๋อมีดาว
ได้ด้วยนะครับ
อาจารย์ตรงนี้ตีเป็นจุดเพนบอบช้ำมา
อะไรครับ บอบช้ำไหมมันก็บอบช้ำแหละครับอย่างเช่นโดนผ่าตัด นะครับหรืออาจจะเป็นพวก เนื้องอกเป็นอะไรที่ต้องผ่าตัดก็ได้ใช่ไหมครับมันก็มีปัญหา
เจอ
นะครับเพราะยิ่งมันมีตัวนี้มาขนาบไงนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเรื่องความล่าช้าก็จะโยงไปสู่เรื่องอื่นๆได้งานช้าแต่งงานช้ามีลูกช้าพวกนี้เข้าไปด้วย
อ้าวอาจารย์เป็นเพราะกรรมอะคะ
นะครับ
จำ
เป็นเพราะกรรมไหม
อ่ะก็ไม่ก็อาจารย์ไม่อาจารย์ดูอดีตชาติได้
ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยถ้ามองว่าเป็นลักษณะ อดีตชาติยังไงก็แปลว่าเขาเองเนี่ยนะครับอันที่หนึ่งก็อาจจะแปลว่าเป็นคนที่ไม่มีความมุมานะเพียรพยายามอะไรในชาติที่แล้ว
อืม
นะครับ ในชาติที่แล้ว
ดูเป็นชาติเลยเหรออาจารย์
ไม่อาจารย์ก็ดูได้
มันเป็นนิสัยไงมันเป็นนิสัยมันเป็นสิ่งที่ติดตัวมา
ชาติที่แล้วเป็นเข้
ไม่ได้
ว่ามันก็เลยทำให้เราเป็นคนที่
ถามอาจารย์มาน้องบอกดูเป็นชาตินี่ก็ดูเป็นชาติ
ไม่สู้ไม่ดิ้นรนอะไรมาก
อาจารย์ก็ดูได้จริง
นะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเป็นชีวิตที่มันต้อง นะครับตรงเนี้ยนะครับเป็นชีวิตที่ต้องเข้ามาดูแลทรัพย์สิน
ที่บ้านหาไว้
คือต้องดู
ของทางบ้าน
ให้
มรดก
พวกนี้
ที่บ้านหาไว้ให้
รับมรดก
ครับ เพราะนั้นก็อาจจะเป็นภาระของชีวิตว่าไปไหนไกลไม่ได้ไปไหนตลอดชีวิตไม่ได้
คนอื่นเตรียมไว้ให้ บินไปไหนไกลๆไม่ได้
นะครับ ไม่ได้
แล้วก็ไปถึงอังกฤษมา
นะครับ
ไปก็กลับ
แล้วนะ บ้านเขามีสไตล์